กลับมาอยู่กันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซ่บนะครับมาแซบกันต่อเนื่องนะครับมาถึงช่วงนี้ครับเราจะมาอัปเดตนะครับห้าอันดับเพลงฮิตฮิตดังดังแซบแซบกันนะครับวันนี้ครับแน่นอนเลยห้าอันดับจะโดนอกโดนใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่านะครับแล้วดีเจที่จะมาพบปะกับคุณผู้ชมจะเป็นใครนะครับติดตามกันในช่วงนี้ครับแซบสดสี่ภาคครับ
โอ้โห อย่างที่พี่เบียร์บอกไปนะครับ วันนี้เราอยู่กับดีเจชื่อว่าดีเจนิ่งหน่องครับจาก เอฟ เอ็ม นะครับ เก้าสิบสามจุดสองห้า ลูกทุ่งมหาชนคนอุดรครับ สวัสดีครับดีเจนิ่งหน่องครับ
สวัสดีดีเจนิ้งหน่องคนอุดรครับ โอ้
เป็นไงบ้างฮะสภาพอากาศที่เมืองอุดร
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ดีเจเต้แล้วดีเจเบียร์แล้วก็ดีเจเบลด้วยครับผม
ครับ
ยังคงคิดถึงดีเจเต้อยู่ใช่ไหม
เป็นไงบ้างฮะที่อุดรสภาพอากาศช่วงนี้หนาว
จริงๆเลย
ครับ
ไหมฮะ
อืมจะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาวแต่ว่าไม่อาบน้ำมาสองวันแล้วครับ
อืม โอ้ดีดีเลยไม่อาบน้ำด้วยนะครับสังเกตจากใบหน้าและก็ทรงผมพี่นิ้งหน่องนะครับพี่นิ้งหน่องครับอยากจะอยากจะทราบว่าไอ้ลมที่พัดผมอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นลมที่ได้มาจากธรรมชาติหรือว่าอะไรครับเนี่ยมันเป็นความสลวยสวยสวยใสมากๆเลยนะครับโอ้ยผมนี่
อ๋อ คือ เหมือนถ่าย เอ็ม วี อยู่
เหมือนถ่าย เอ็ม วีอยู่
แบบว่ามีฟิวฟิวทำมีแบบดอกไม้ปลิวผ่านมาแปะหน้าโอ้ใช่เลย
ใช่เลยนะ
อ่า
อ่ะพี่นิ้งหน่องนี่คืออยู่ที่สถานีแหละครับเนี่ย
ครับ
อ่าวันนี้วันนี้เป็นการมาบุกห้องดีเจครับดีเจเพิ่งกลับมาถึง
อ๋อ
อ๋อ
บ้าน
อืมเห็นห้องดีเจหมดเลยนะครับห้องดีเจมีทีวีด้วยเนาะเอออุ้ยมีมีนาฬิกาด้วยพี่นิ้งหน่อง
วันนี้ เออบ้านก็ต้องมีทีวีมีนาฬิกาสิครับเออต้องบอกว่าโอ้โหรายการนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบว่า
เออ
exclusive มากเลยนะ
เออ
ได้เห็นห้องนอนของดีเจนิ้งหน่อง
แน่นอน
ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เอาตรงๆไหม
ว่า
ไม่รู้จะไปไหน
เออ
ไม่ไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะคอที่ไหน
ก็อยู่ที่นี่แหละนะครับเออดีไม่ไปถ่ายในห้องน้ำนะครับ
ครับ เออไม่ได้ไม่ดี
ดีดี อ่ะพี่นิ้งหน่องครับมารายงานห้าอันดับเพลงกันดีกว่านะครับผมมาอันดับที่ห้าเลยคือเพลงอะไรในสัปดาห์นี้ครับ
ครับอืม
ครับผมอันดับที่ห้านะครับหลังจากที่เราก็ฉลองปีใหม่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อืม
ตอนนี้คิวเพลงก็รู้สึกว่าจะมีเพลงใหม่ๆมาเยอะเลยทีเดียวนะครับเริ่มจากอันดับห้าเป็นของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับกับเพลงที่ชื่อว่าเมื่อความฮักเก่าน้องสิเงาบ่ครับผมเพลงนี้
นี
อืม
เป็นอันดับห้าครับ
่
อืมนี่คือเพลงใหม่ล่าสุดนะครับจากพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เลยเนาะ
ครับ โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะเป็นเพลงใหม่ด้วยแล้วก็เปิดปีใหม่มาปุ๊บเนี่ยติดอันดับเลยของคนอุดร
อืม ถูกต้องนะครับมาต่อเนื่องกันเลยครับพี่นิ่งหน่องอันดับที่สี่ครับคือเพลง
นะฮะ ครับ
อันดับที่สี่นี้เป็นของอ่าสังกัดค่ายไมค์ทองคำนะครับอ้ายบ่อยากโง่ครับของคุณตู้หลุไมทองคำนั่นเอง
อืม
ตูหลูชัชรินนะครับหรือว่าตูหลู่ไมทองคำนะครับนี่คือซิงเกิลล่าสุดของเขานะครับและตอนนี้เพลงนี้นอกเหนือจากคลื่นนี้แล้วนะครับยังติดชาร์ตอยู่ในอันดับที่หนึ่งหลายสัปดาห์ด้วยกันเลยที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยกันด้วย
นี ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเพลงนี้มาแรงนะฮะจากย่ายค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราเนี่ยฮะ
ผลงานเพลงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับอ่ะต่อเนื่อง
กับเพลง อ้ายบ่อยากโง่ใช่ไหมอืม
ครึ่งครึ่งทางแล้วนะครับผมอันดับที่สามครับพี่นิ่งนอง
ครับ อืม
อันดับที่สามนี่อ้ายอีกแล้ว
ไอ้อะไรอ่ะพี่นิ่งนอง
อ้ายเหตุผลของคุณเปิ้ลปทุมราชอาสยามครับอันดับสามเพลงนี้ครับผม
โอ้นี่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 มาแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็มี
ครับ อืม
ที่คลื่นพัทยานะครับลูกทุ่ง
ครับ
ดอท คอม ของพี่ต่ายเมื่อวันก่อนรายงานเพลงนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งกันแล้ว
ครับ อ่า โอ้โห
ที่พัทยานะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่สามที่ลูกทุ่งมหาลูกทุ่งมหาชนคนอุดรนั่นเองนะครับอ่ะ
อุดร ครับ อ่ะต่อเนื่องเลยครับอันดับที่สองนะฮะเป็นผลงานเพลงของใครเอ่ย
อันดับที่สองนะครับเพลงนี้เปิดกันสนั่นหวั่นเมืองในช่วงปีใหม่นะครับเพลงของน้องกล้วยของไหโขกนะครับ
ครับ
จากที่ปล่อยเพลงมาหัวทิ้งแล้วเพลงนี้มีเพลงที่ชื่อว่าอยากมีสามีนั่นเองครับเพลงของน้องกล้วย
นี
อ่ะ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 อยากมีสามีอ่ะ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 
่ เชื่อเชื่อเชื่อ
อ่ะอ่ะอยากมีสา มี โอ้ย
<laughs>
นี่น้องกล้วยนะ
น้องกล้วย
น่ารักมากเลยนะครับผมเพลงแรกผัวทิ้งครับพอผัวทิ้งไปแล้ว
ครับ ครับ เป็นเพลง
ก็เลยอยากมีสามีซะเลยนะครับ
อ๋อ
<laughs> จริงๆเลยอ่ะ
แหมตามมาติดๆเลยนะฮะ
มาถึงในอันดับที่หนึ่งนะครับจาก
ครับ
เก้าสิบสามจุดสองห้า ลูกทุ่งมหาชนคนอุดรรายงานโดยดีเจนิ้งหน่องคือเพลงอะไรครับ
ครับผมอันดับหนึ่งนี่เป็นเจ้าพ่อที่บอกว่าคนอุดรต้องชอบเขานะคือพี่เพชรสหรัฐ
ครับ
เพลงที่ชื่อว่าแสลงใจครับเพลงนี้เพลงใหม่
นี่โอ้โห
แสลงใจ นี่คือเพลงใหม่จากเพชรใช่ไหมครับ
ครับผมที่ร้องกับคุณเนยวรัญญาด้วยเพลงนี้
อ๋อ
นี่มีการ featuring กันด้วยกับเพลงนี้ของคุณเพชรสหรัฐนะฮะเป็นที่หนึ่งของลูกทุ่งมหาชนคนอุดรไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า นี่คือห้าอันดับนะครับต้องมีสักหนึ่งเพลงเลยแหละนะครับที่ต้องโดนอกโดนใจคุณผู้ชมกันบ้างนะครับแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นิ่งหน่องที่มารายงานห้าอันดับเพลงฮิตๆนะครับและเดี๋ยวช่วงครั้งหน้าจะมากันอยู่ที่ไหนแห่งหนไหน
ครับ อืม ครับ
จะมา location ไหนนะครับพี่นิ่งหน่อง พี่นิ่งหน่องบอกได้ไหมครับ ครั้งหน้า
อ่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแถวทุ่งนาประมาณนี้
เออดีดีให้มันเหมาะให้มันเหมาะกับคนลุกลูกทุ่งหน่อย
อ่า ครั้งหน้าเป็น ครั้งหน้าเป็นทุ่งนาและครั้งต่อไปนี่หลังคาเลย
<laughs> อยู่บนหลังคาอ่ะขอบคุณพี่นิ่งหน่องนะครับสวัสดีครับ
เออ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะพี่นิ่งหน่องของเราจากอุดร
อ่า อ่ะช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราขอดูคะแนนโหวตกันหน่อยเลยดีกว่าครับระหว่างคลิปของเบียร์และคลิปของบอเบลนะครับผมคะแนนใครนำใครอยู่นะครับคะแนนโหวตขึ้นไปเลย
ครับ ครับ
yes
นี่ของพี่เบียร์นำไปนะฮะ
ต้อนรับน้องใหม่ นะครับต้อนรับน้องวันนี้ไงพี่รักน้องคุณผู้ชมก็รักน้องเหมือนกันนะครับโอเคเลยคุณผู้ชมครับ
ครับผม อ่า ครับผม <laughs> อย่าลืม
อ้อนเลยอยากอ้อนอะไรอ้อนเลย
อย่าลืมอย่าลืมนะฮะ บี สอง ไม่ใช่ เค สอง
อืม
บี สอง เป็นกล้วยหอมจอมซนเออนะฮะเค
<laughs> เออ
สอง นะครับพิมพ์ให้เพลหน่อยนะฮะไม่อยากกินข้าวโพด
เออไม่อยากกินข้าวโพดอ่ะช่วงนี้ทวนคลิปกันหน่อยเลยดีกว่านะครับคลิปแรกเป็นคลิปของเบียร์ใครดูไม่ทันไปชมครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นเรื่องราวของเจ้านายกับสุนัขนะครับที่เรียกได้ว่า ไปไหนไปด้วยกันนะครับ
นะฮะ
ไปไหนไปด้วยกันมันดีนะครับ
คือต้องบอกว่าสุนัขนะฮะเป็นสัตว์ที่มีความรักเจ้าของและก็ซื่อสัตย์มากนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะดูนี่เกาะไม่กลัวร่วงเลยนะฮะขาดอย่างเดียวคือหมวกกันน็อกสำหรับสุนัข
ไม่กลัวไม่กลัว เออเกรงกลัวว่าสุนัขจะหายใจไม่ออกนะครับ
นี่ มีการเกาะไหล่เจ้าของด้วยนะฮะมาดูคลิปของเบลธนกิจกันบ้างนะครับกับคุณยายสายบันเทิงนี่ ดาโวนะฮะแบบนี้เลยงานปีใหม่โยกจังหวะ
อยากจะถามคุณยายจังเลยว่าคุณยายรู้จักเพลงนี้หรือเปล่า
สนุกๆแบบนี้คลายหนาว ไม่รู้ขอจังหวะกองมันไว้ก่อน
เออ
เฮ้ เชื่อเชื่อเชื่อ อยากสนุกลุกขึ้นเต้นครับชั่วโมงนี้ครับ
พอทราบอายุควันตา คุณยายคงคิดว่าเป็นเพลงสามสิบยังแจ๋วนะครับ
นะฮะ อย่าลืมนะครับเคสองนะครับยายสายบันเทิงนะฮะเออ เชื่อเชื่อโอ้โหมันจริงๆ
โอเคเลยนะครับอ่ะสองคลิปนี้ยังคงโหวตกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่ปิดโหวตกัน
ครับ อืม
เค หนึ่ง เบียร์ เค สอง น้องเบลนะครับช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกันด้วยสองบทเพลงนี้เลย
ครับ ผลงานเพลงที่มาจากคุณนี่เลยนะฮะฝนธนสุนทรนะครับ ไม่อ่ะขอไปครับได้ไม่ดีไม่มีดีกว่านะฮะจากคุณฝนธนสุนทรครับ
ได้ไม่ดี และก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเลยนะครับผลงานเพลงจากพี่เต้วัชสันต์ของเรานั่นเองนะครับคิดถึงเต้หรือเปล่าถ้าคิดถึงไปชมเพลงนี้เลยนะครับน้ำตาฟ้านะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาคุยแซ่บๆนะครับกับหนึ่งศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งท่านของวงการลูกทุ่งนะครับต้น
ครับ ครับ
ธนภัทรท็อปไลน์นั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สักครู่เดียวครับ